เป็นกระสอบสุดท้ายนะครับ ที่จะมาลงไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ บนพื้นที่ 15 ไร่นะครับ ที่จะเปลี่ยนดัดแปลงเป็นการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามนี้ครับ นี่ครับคือทรัพยากรอาหารที่ปลูกมาบนพื้นที่นี้นะครับ เราสามารถนำไปกินได้โดยที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมเองก็ไม่ เดิมทีก็ไม่ชอบนะครับ การเกษตร ก็เพราะมันเหนื่อยทำไปเพื่อ แต่ผมก็คิดว่าในหลวงอะพระองค์ท่านยังทรงทำ เราก็ควรทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับสระอีกหนึ่งลูก ซึ่งมีน้ำใช้ ตลอดปีนะครับ ไม่มีแห้งนะครับ เราก็นำมาปล่อยนะครับ จะไปรออะไร มีทรัพยากรที่ว่าเกิด ก่อให้เกิดทรัพยากรอาหารเลี้ยงหอยขมเลี้ยงอะไรได้เท่านั้น ลงทุนแค่นิดเดียวนะ ถึงเวลาก็ เราก็สามารถได้ผลประโยชน์นะครับ
ว่าเขียวก็ดีเลย
แต่ว่าที่สำคัญนะครับ เราหอยเอาอะไรมาปล่อยช่างอะ แม้แต่ตัวเดียวนะครับอย่าให้มันหล่นลงพื้น เพราะทุกชีวิตมีคุณค่านะครับ ถ้าปล่อยให้มันตายบนพื้นเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเกิดเรานำเขาลงแม่น้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติ เราก็จะรับประโยชน์จากเขาอีกทีนะครับ แม้แต่ตัวเดียว ถ้าดูให้ดีก็อย่าให้เขาอยู่บนบก ตายโดยที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
เอา
จะให้จมทำไมนะให้จมทำไมนะ เอ๊ะเราไม่ให้จมนี่
อุ้ย ลึกนี่ว่ะ
กลางต้องลึกอยู่นะ เจาะหานู่น มันลึกแค่ตรงกลางนี่ นึ่งจะไปถั่ว
น้ำลึกนะเนี่ย ลึกหลายเมตรอยู่นะครับเนี่ย ประมาณช่วงหน้าแล้งนะครับ มีนาคมเมษาพฤษภานะครับ3 เดือนนี้ หอยยังมีราคาสูงมากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถนำมากินได้แล้วก็ขายได้ ต่อยอดผลผลิตได้ไม่น้อยนะครับ หลายเท่าตัว ยังไงก็ลองไปคิดดูนะครับว่าทฤษฎีของผมอะ มันใช้แล้วเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า แต่ถ้าคิดว่าเราใช้แล้วเกิดประโยชน์ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าคิดว่าใช้แล้วทำได้ทำเลยครับ ให้เกิดประโยชน์ ฝากคลิปนี้แล้วหลายๆคลิปลองติดตามดูนะครับ เผื่อมันจะทำให้ ชีวิตใครหลายๆคน ดีขึ้นนะครับ จากผมเนี่ย ทำมาทุกอย่าง ทั้งดีทั้งถูกและผิดกฎหมาย ผลสุดท้ายก็ต้องมาทำการเกษตรนะครับ ลองดู ลองติดตามนะครับ สวัสดีครับ